สวัสดีครับแอดมินสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผมมาแล้วนะครับผมพี่น้องเลขปู่วัดป่านะครับผมพี่น้อง ปู่วัดป่าไก่ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมในงวดวันที่หนึ่งธันวานะครับผมพี่น้องสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม ครับผมซึ่งงวดที่แล้วนะครับผมปู่วัดป่าไก่เขานะครับเต็มๆนะครับผมพี่น้องโดยบ่ต้องกลับนะครับผมหกหกหนึ่งนะครับผมเต็มๆนะครับผมสำหรับเลขปู่วัดป่านะครับผมพี่น้อง ซึ่งงวดนี้นะครับผมแอดมินก็ได้ตามตัวเลขมาให้พี่น้องเฮานะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะแอดมินก็จะเอามานำเสนอนะครับผมไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมไว้สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผมพี่น้องเพื่อจะเก็บไว้เสี่ยงโชคลอตเตอรี่นะครับผมในงวดวันที่หนึ่งธันวานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมซึ่งตัวเลขที่ปู่วัดป่าให้มานะครับผมพี่น้องเป็นเลขเก้าเก้านะครับผมพี่น้องแล้วก็แปดเก้านะครับผมพี่น้อง แล้วก็เลขเจ็ดเก้านะครับผมเด่นเก้าเด้อนะครับผมพี่น้องสำหรับเลขบนนะครับสองตัวเลขบนนะครับผมปูบอกว่าเด่นเก้านะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องสำหรับเลขล่างนะครับผมพี่น้อง เก้าหกนะครับผมพี่น้องแล้วก็แปดหกนะครับผมพี่น้องแล้วก็เจ็ดหกเด้อนะครับผมพี่น้องเด่นหกนะครับผมพี่น้องสำหรับ เลขล่างนะครับผมพี่น้องสำหรับเลขหลักร้อยนะครับผมพี่น้องปูไหมานะครับผมเป็นเลขสามคู่นะครับสามตัวสามคู่นะครับผมปูไหมานะครับหลักร้อยนะครับพี่น้อง เป็นเลขเก้าเจ็ดเก้านะครับผมพี่น้องเป็นเลขเบิ้ลนะครับผมพี่น้องแล้วก็เป็นเลขเก้าแปดเก้านะครับผมพี่น้องเป็นเลขเบิ้ลคือกันนะครับผมเนาะแล้วก็เป็นเลขเก้าเก้าเก้านะครับผมเก้าสามตัวนะครับผมเนาะก็ล่องไว้แน่ก็ดีกันนะครับผมเนาะพี่น้องปูเพิ่นก็ให้มานะครับผมสามคู่นะครับผมสำหรับเลขหลักร้อยนะครับผมพี่น้อง แอดมินก็เอามานำเสนอนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเนาะพี่น้อง ครับผมพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับผมที่ไม่สนใจนะครับผมก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับผมไม่ว่ากันนะครับผม ครับผมสำหรับพี่น้องที่สนใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะครับผมพี่น้องนะครับผมเนาะไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคลอตเตอรี่นะครับเพื่อมีโชคมีหมานกับหลวงปู่วัดป่านะครับผมพี่น้อง ครับผมก็ขอให้พี่น้องนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมในการรับชมนะครับผมพี่น้อง ครับผมก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมพี่น้อง ครับก่อนครับผมพี่น้องก่อนพี่น้องจะออกไปก็อย่าลืมเด้อนะครับพี่น้องฝากกดติดตามนะพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนในแอดมินเด้อนะครับผมเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมแอดมินขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ